น้ำวิเศษมาแล้วจ้า
น้ำพิเศษบ่
<laughs> น้ำวิเศษน้ำวิเศษ
อุ้ยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel บรรยากาศมืดค่ำยามมื้อแลงเนาะค่ะนาสีเข้าหน้าหนาวพี่น้องค่ำไวไว ได้เมนู ตำมาม่ากุ้งสุกใส่ตีนไก่อบอวบค่ะพี่น้อง นี่มากับตากล้องเด้อค่ะมีพี่น้องเพิ่นถามหาเนาะ พาตากล้องมาทำงานแล้วก็ หิวข้าวพี่น้องแต่ว่าเตรียมของมาตำอันมาม่ากินอยู่นี่ก็เลยตำกินอยู่นี่เลย เอามาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า มาเด้อตากล้อง
จ้า
มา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  แซ่บๆนำกัน อู้ ขออนุญาต ตากล้องเพิ่นเอาน้ำอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ
น้ำวิเศษมาแล้วจ้า
น้ำพิเศษบ่
<laughs> น้ำวิเศษน้ำวิเศษ
อุ้ยขอบคุณค่ะ มามาคุณดามามีแต่อันพี่น้องถามหาหลาย
อู้บรรยากาศคุณ
อุ้ยข้างหลังเห็นบ่พี่น้อง ไปและบ่
มี สวัสดีค่ะ
คุณอันน้องน้องน้องเล่นน้ำอยู่ข้างหลังเห็นไหมดำๆอ่ะ
มีน้อง
คุณดาเขามา
ข่วยบ่อุ้ย
เออ
<laughs> บอกบ่มวนได้นี่ดาดา
น้องบับ
น้องบัฟ
เอาเลยคุณดาเอาเลย ขออนุญาตเด้อหิว
อากาศดีมาก เป็นยังไงคะ
นัวคือเก่า
แซ่บนัว
ตำนอกสถานที่แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง
ใช้มือไปด้วยเนาะ
จัดเลย
สุดยอด
อันคลิปย่ำหาใครพี่น้องว่าอันย่านตากล้องบ่ได้กินหมวยกินเบิดเพิ่นว่าป้าพี่น้อง
ตากล่องกินก่อน <laughs> ตากล่องกินก่อนอีกแล้วค่ะ
อร่อย ย่ำถ่ายบักง่ายเนาะ
กินหมดไหมเนี่ย กินให้หมด
พอพริกตำ <laughs> ย่ำเพิ่นว่า บอกว่าย่ำแล้วก็ได้เนาะ คุณดาซิมเบิ่งอัน
นัวมาก
พี่เด้อน้ำอยู่ข้างล่างบ่แห้งเด้อค่ะพี่น้อง ไม่อมน้ำเนี่ย
เขาขอซดน้ำได้ไหม
เอาเลย
คุณหมวยมักดาดาดาว่า
โทษเด้อ
โซเดียมมาเถอะ คุณโซเดียม
เค็ม
นัวอร่อยมาก ไม่เค็ม มีกุ้งด้วย
ใช่ ขอโทษขออภัยในบรรยากาศด้วยพี่น้องมันอาจจะมืดนิดนึงเนาะย่ำสีน้ำมันค่ำเร็วนะ
ใช่
เอาอันนี้บอกคุณน่ะ ฟิลเล่
ขอบคุณค่ะ
เป็นคนเลือกเนี่ย ผัก
เล็กน้อยก็เล่นอัน
กระโปกบ่
กระโพกตุ่มตามตุ่มตามอยู่พี่น้อง มันสงครามค่ะ
กระโพกเดี๋ยวอันมีพี่น้องเพิ่นบ่เข้าใจอีกประทัดเนาะ
ประทัด บ้านเฮาเอิ้นกระโพก ไม่ขมนะ
ได้ไหม
ไม่ค่อยขม ได้ยินเสียงต่ำต่ำกับ <laughs> บ่ต้องเป็นห่วงนะ
นั่นแหละค่ะ อย่ามาลงนี่ก็พอนะ
โลกนี้วงแตกเลย อร่อย นัว
นัวใช่ไหมแสดงว่าผ่าน ได้
อย่าด่าหมาคุณด่าท่าเล็บสีดำเด้อค่ะ บ่แม่นขี้เล็บเด้อนี่
อันคุณอาเพิ่นเป็นอันศิลปินนะคะพี่น้องเพิ่นก็มีเพลงเนาะ มีเพลง งานพาร์ทไทม์เป็น creator ให้หมวยด้วยจ้ะแต่ว่างานหลักเพิ่น ขายหนังกบบ่
<laughs> นั่นแหละค่ะ
ไม่ใช่พูดผิด มันเป็นนักร้องเด้อพี่น้อง
กรอบมาก
เดี๋ยวสิถามว่านักร้องเพลงหยังคุณดาสิออกซิงเกิลใหม่มั้
แม่นค่ะ
เร็วๆนี้
แล้วตอนนี้ รอติดตาม <laughs> ขอสดหน่อยเลยปะ
ได้เลย
มันนัวแฮะ แซ่บ
เรารู้จักกันนานยังคุณอะเผื่อมีคนถาม ว่ามีคนถาม
ตั้งแต่จำความได้ อันนั้นประถม เรียนนั่นปันมากอะมัธยม
แต่เด็กหน่อยเนาะ
เด็กเลย
แต่ว่าเฮาก็ แยกย้ายกันไปเรียนคนละมหาลัยเนาะ
แยกย้าย ค่ะแยกย้ายกันไปเรียนคนละมหาลัย
ทีนี้คุณดาเพิ่นอัน ได้มาเฮ็ดงานอยู่แถวบ้านช่วงนึงหมวยก็กลับมาบ้านพี่น้องมาเจอกันได้มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง
ต่างคนต่างกลับมาอยู่บ้านเรียนจบแล้ว ลมเย็นสบายมากตอนนี้
ใช่ อากาศดีดี
ดี
ผักแบบงาม
ถูกด้วยเนาะ
ต้นละ15 บาท
ตอนละ15 บาทจอดซื้อว่าหันตลาด
ตลาดอันนั้น ตลาดบ้านคำก้อมพี่น้อง บ้านคำก้อม อำเภอสิรินธรหรือพิบูล ไม่แน่ใจ
<laughs> ผู้ใดหูกับคอมเมนต์นะ
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
<laughs> น่าจะสิรินธรมะ
เนาะเพราะว่า
มันบ่
พัทยาหน่อยกับสิรินธรไงเนาะ
น่าจะ <laughs> เป็นคนพื้นที่ที่เหมือนบ่แม่นคนพื้นที่ อืม อร่อยอะ
แซ่บ ตำมาม่าก็แซ่บอีกแบบนึงเนาะเส้นมันจะแบบออกมันๆเนาะ
ใช่ อืม โอ๊ยบ่ถนัด ต้องมือเท่านั้น ต้องมือหยุมเท่านั้น
มือเลยเอาน้ำล้างมาด้วย
อืม
ตีนไก่อบอวบพี่น้อง ยำนี่กรุบกรุบเลยกินเหรอบ่คุณอ่ะเล็บมือนาง
อืม เรียบร้อยอร่อยมาก อืม พักขอเนี่ยหน่อยจ้ะ มันอร่อยอ่ะ
ให้เอาเยอะๆเลย
ใช่ไหม มันกรอบมาก อืม
อืม
อืม อากาศดีดี
หนาวๆเนาะ
กินกันสองคนแบบทำมา ถาดแบบใหญ่เลย
ถาดเบอร์เรอบ่
อืม
เบอร์เริ่มเทิมพุ่น อู้น้ำข้างล่าง
มาปิกนิกบอกเขาเอิญ
แคมปิ้งบ่
ฝรั่ง อืม ฝรั่งเขาสิมักไปปิกนิกเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง อวบ
เหมือนคนกิน
ๆงานอวบผู้คนกิน
จ้ะ อะไร จัดเลย
เกรงใจ
<laughs> เอาเลยไม่ต้องเกรงใจ
มันคำใหญ่
ขนาดนี้แล้วเพิ่น
อืม
ฟ้าคำเดียวเลยบอก
อืม
พี่ชูไหม
อืม
สุดยอด
ฉายาดาด้าคำโป่ม
ทำปมเหรอ เอามาคุณอะ แก่เพชรในจังหน่อย
อืม
ป้าดพี่น้องสุดยอด มาแคมปิ้ง
คุณหอยมักบอกเขามาอหย่างก็ ดับขออนุญาตดับคาว <laughs> อืม
ขออนุญาตดับ เอาจำได้บ่ เออกะ
มักเบิง เบิงหมู่กับเบิงมันบอกขออนุญาตดับคาว
ดับข้าวเหรอ ว่าแต่ก่อนกินแบบซอยจุซอยหยังอะนะมันต้องแบบ
อืม
ดับข้าวจักน้อยนึง
ใช่ไหม
แม่น
บอกแล้วก็อยากเอาจุ
แบบว่าเพื่อพี่น้องผู้ใดเพิ่น
ไม่กินบ่
ไม่กิน
อืม
แต่ว่ากินเข้าไปแล้วเวลากินซอยจุมันอันนั้นเดียว
ทำให้รสชาติดีขึ้นบ่
มันจวดมันเพิ่มอรรถรสในการกิน
อืม อืม
แซ่บ
อืม
ครับ
บรรยากาศดี
เอาไหมคุณอาเต็มถาดได้บอกไง
ๆบรรยากาศดีๆกับคนรู้ใจ และเครื่องดื่ม
เย็นๆบ่ พี่น้องเห็นบ่ มีไหมยังเล่นน้ำอยู่นั่น
นั่น
อันสีดำๆนั่นน้อง
ข้างหลัง
น้องบับด้วยค่ะ
น้องบับ
น้องบับ
บัฟฟาโล เริ่มมืดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะคุณอาจักหน่อย
ฮะ
เอาอีกจะค่ำค่ะสันเดี๋ยวสิไปกินต่อกับหมู่อันนี้มืดค่ำพี่น้อง โอ้เสียดายเนาะมืดเร็ว มาออกมากับ4 โมงแลงได้พี่น้อง แต่ว่าหันค่ำเร็วตอนนี้ประมาณ
5 โมง
5 โมงกว่า5 โมงครึ่ง
ปกติ5 โมงมันยังไม่อันนี้นะ
เดี๋ยวดูเวลาก่อน 5:40ค่ำเลยอ่ะโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวหมวยจะขออนุญาตขอตัวไปกินต่อกับหมู่ด้วยค่ะ มันค่ำเนาะพี่น้องและกะย่านภาพมันบ่สวยงามอ่ะพี่น้องสิ
ค่ะ
รำคาญตานำเนาะเพราะว่ามันมืดนะพี่น้องจริง ๆ อาหารแบบเป็นตาแซ่บแฮงได้พี่น้อง
ใช่
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาแก้ตัวแบบตอนสว่างกว่านี้ให้คุณด่าเนาะ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะคะที่เอ็นดูหมวยแล้วก็ตากล้องหมวยนะคะคุณด้าอันนี้คือเพิ่นเป็นนักฮ้องนำเด้อค่ะพี่น้องเพื่อนหมวยฝากวงหมู่นำแน่เด้อค่ะคุณด้า 25 June เนาะค่ะชื่อวงเพิ่น 25 June
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นก็จะออกซิงเกิลใหม่อีก ตอนนี้เพิ่นก็มี2ซิงเกิลเนาะ
สองแล้ว
ชื่อเพลงว่า
มีนีออนค่ะ แล้วก็
Hope and Dream โอเคชื่อ Hope and Dream นี่คือพิมพ์ชื่อวงนำวง 25 June เออมันจังสิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้หมวยแล้วก็คุณดาไปเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ